เอา มาแต่ใส่จ้าคนสวย
มาหามาหาผู้บ่าวเด้อ
โอ้มาหาผู้บ่าวได้เปิดรถได้เบื้องไหนบ่เนี่ยมีไผในเนี่ย ปาด สวัสดีครับ ขอยักสามเกียร์หน่อยวะจ๊ะ สามเกียร์
สามเกียว
อยู่เว้ย
ค่ะ ที่ว่าจะมาประเทศของหวน
เดินเดินทางไกลอีกแล้ว
มาจาก มาจากไหนโส โสดด้วย โสดด้วย
เอ้าสวัสดีครับ ไปขอยักสามเกียร์เบิ้ง
หายไปนานเลยเสียงแบก
หอนวะเนี่ยได้เบิ้ลไหนฟังนะ หอนวะหอนวะ โว้ว โว้ว เออ ไม่ยอมกันเลย
ขายขายอยู่ที่ไหนทุกวัน
ฮะ
ขายอยู่ที่ไหนทุกวัน
อะไรครับ
ขายอยู่ที่ไหนทุกวัน
โอ้อยู่บ้านกรวด
กด
เอ๊ะ
กระบะแต่งซิ่ง กระบะแต่งซิ่งมาแล้ว
มีแต่คันแรงๆนะทุกคน
ทำยังไม่เสร็จทำยังไม่เสร็จ